สวัสดีครับวันนี้เราก็จะมาแนะนำวิธีการใช้งานจักรไฮดริดนะครับก็จะเป็นจักรเข็มคู่ LU นะครับตีนตะกุยแบบยกเข็มนะครับทรงมิตซูว่ามีวิธีการใช้งานแบบไหนบ้างเชิญติดตามรับชมกันเลยนะครับ อุปกรณ์ภายนอกของตัวจักรนะครับก็จะมีชุดหน้าจอควบคุมนะครับอยู่ด้านบนของหัวจักรนะครับ ต่อมาก็จะเป็น ชุดปรับสูงต่ำของตีนผีนะครับจะอยู่ด้านหลังของตัวจักรนะครับใช้น็อตเบอร์ 14 ในการปรับตั้งนะครับ ต่อมาก็จะเป็น แกนปรับซ้ายขวานะครับอยู่ด้านบนของหัวจักรเช่นกันนะครับจะเป็นแกนปรับให้เข็มยกซ้ายขวานะครับต่อมานะครับก็จะเป็นชุด safety คันกระตุกด้ายนะครับ ก็จะอยู่ด้านหน้าของหัวจักรนะครับ ต่อมาก็จะเป็นชุดผ่านด้ายนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นชุดขิ่งปรับได้นะครับปรับความตึงหย่อนนะครับ ด้านข้างของตัวจักรก็จะมีชุดย้ำมือนะครับ แล้วก็ตัวปรับที่ห่างนะครับว่าต้องการให้ระยะห่างของฝีเข็มห่างมากน้อยแค่ไหนนะครับ ต่อมานะครับก็จะเป็นชุดปรับยกเข็มนะครับก็จะอยู่ที่ด้านหน้าของตัวจักรเช่นกันนะครับจะเป็น LR นะครับหรือว่าซ้ายขวานะครับให้เราสามารถดันเข้ามานะครับแล้วก็ทำการเย็บได้เลยนะครับ ด้านล่างของชุดปรับก็จะมีตัวปล่อยนะครับตัวนี้จะเป็นปุ่มกดปล่อยอิสระนะครับเพื่อให้เข็มลงมา2อันนะครับในการเย็บต่อมานะครับก็จะเป็นปุ่มกดย้ำมือนะครับ ตัวนี้จะเป็นปุ่มย้ำสวิตช์นะครับจะเป็นปุ่มย้ำไฟฟ้า ที่หน้าจอนะครับก็จะมีการควบคุมการใช้งานของหัวจักรนะครับ ปุ่มที่1จะเป็นการย้ำหน้านะครับปุ่มที่2จะเป็นการย้ำหลัง กดเข้ามาแบบนี้นะครับไฟเขียวจะขึ้นการย้ำของคู่ที่1นะครับเรียกอันนี้เป็นคู่คู่นะครับคู่ที่1ก็จะเป็นการย้ำเพียง1รอบนะครับแล้วก็วิ่งเส้นตรงส่วนฝีเข็มจะอยู่ที่บวกลบตรงนี้นะครับเราสามารถเพิ่มลบได้ตามที่เราต้องการใช้งานนะครับ ในลักษณะอย่างนี้นะครับตอนนี้เราจะใช้อยู่3ฝีเข็มนะครับทั้งย้ำหน้าทั้งย้ำหลังนะครับ เราก็จะมาดูวิธีการใช้งานกันเลยนะครับ ก็จะเป็นการย้ำ3ฝีเข็มนะครับวิ่งเพียง1รอบและวิ่งเส้นตรงนะครับ ส่วนปุ่มต่อมานะครับก็จะเป็นการย้ำแบบ2รอบและวิ่งเส้นตรงนะครับตัวนี้ก็จะเป็นย้ำหน้าปุ่มที่2ก็จะเป็นย้ำหลังนะครับให้สังเกตดูที่ตัวเลขนะครับตัวเลขจะเพิ่มขึ้นนะครับ จากที่มีเลข3แค่2ตัวนะครับก็จะเป็นเลข3 4ตัวนะครับคู่หน้าจะเป็นการย้ำหน้านะครับส่วนคู่ที่2นะครับจะเป็นการย้ำหลังนะครับ ตำแหน่งของฝีเข็มก็สามารถเพิ่มลบได้ที่บวกลบนะครับ การย้ำก็จะแน่นขึ้นนะครับ จากที่ย้ำเพียง1รอบนะครับตอนนี้ก็จะกลายเป็นย้ำ2รอบนะครับ3ฝีเข็มและวิ่งเส้นตรงนะครับ ส่วนการย้ำต่อมานะครับก็จะเป็นการย้ำแบบ4รอบนะครับแล้ววิ่งเส้นตรงนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นย้ำหน้าปุ่มที่2ก็จะเป็นย้ำหลังเช่นกันนะครับ ก็จะเป็นการย้ำแบบ4รอบและวิ่งเส้นตรงนะครับส่วนฝีเข็มก็สามารถเพิ่มลบได้ที่บวกลบได้เช่นกันนะครับ ก็จะเป็นการย้ำ3ฝีเข็มแบบ4รอบนะครับ แล้ววิ่งเส้นตรง การย้ำก็จะแน่นขึ้นมานะครับ ส่วนปุ่มต่อมานะครับ ปุ่มสีเขียวปุ่มนี้ก็จะเป็นปุ่มขอเข็มนะครับ ในกรณีที่เราเข้าโค้งนะครับ หรือว่าต้องการหยุดแล้วเข้ามุมนะครับ ปุ่มเขียวปุ่มนี้นะครับ ก็จะสามารถกดให้จักรเดินได้ทีละเข็มนะครับ โดยที่เราไม่ต้องเหยียบขาเหยียบนะครับ ในกรณีที่เราต้องการเข้ามุมนะครับ หรือว่าต้องการหยุดให้ตรงตำแหน่งนะครับ ให้กดปุ่มเขียวปุ่มนี้ได้นะครับ จะเป็นปุ่มขอเข็มนะครับ ในการใช้งาน ส่วนปุ่ม P นะครับ ก็จะเป็นการเข้าไปตั้งค่าพารามิเตอร์ของตัวจักรนะครับ ให้เรากด P ค้างไว้ 1-3 วินะครับ หลังจากนั้นให้เรามาเปลี่ยนเป็น 001 นะครับ เพื่อเข้าไปเพิ่มลดความเร็วของหัวจักรนะครับ เมื่อเจอ 001 แล้วนะครับ ให้กด S นะครับ ก็จะเจอความเร็วที่เราใช้งานอยู่นะครับ ตัวนี้ก็จะสามารถเพิ่มลดได้ที่บวกลบเช่นกันนะครับ เมื่อได้ความเร็วที่เราต้องการแล้วครับ ให้เรากด S เพื่อเซฟนะครับ ส่วนปุ่มต่อมานะครับ ก็จะเป็นปุ่มย้ำ bar track นะครับ หรือว่าการแซกอยู่กับที่นะครับ ก็จะเป็นการย้ำอยู่กับที่แล้วตัดอัตโนมัตินะครับ โดยที่เราไม่ต้องกดส้น ส่วนปุ่มต่อมาก็จะเป็นปุ่มวิ่งเส้นตรงแล้วตัดให้อัตโนมัตินะครับ ส่วนจำนวนของฝีเข็มนะครับ ก็ขึ้นอยู่ที่ผู้ใช้งานตั้งนะครับ ว่าต้องการให้วิ่งไปกี่ฝีเข็มแล้วหยุดตัดนะครับ ตอนนี้เราก็จะตั้งไว้อยู่ที่ 15 ฝีเข็มนะครับ เมื่อครบจำนวนที่เราตั้งไว้นะครับจักรก็จะหยุดตัดให้อัตโนมัตินะครับ ส่วนปุ่มต่อมานะครับ ก็จะเป็นปุ่มวิ่งเส้นตรงเช่นกันนะครับ ปุ่มวิ่งเส้นตรงในโหมดนี้นะครับ ก็จะสามารถเพิ่มนะครับ เพิ่มจำนวนรอบในการเย็บได้นะครับ จะไม่เหมือนกับปุ่มเดิมนะครับ ปุ่มที่1นะครับ ปุ่มนี้ ส่วนปุ่มนี้จะสามารถเพิ่มรอบในการเย็บได้นะครับ ส่วนรอบในการเย็บก็จะอยู่ที่ข้างหน้านะครับ ตรงนี้ก็ขึ้นอยู่ที่ผู้ใช้งานต้องการเพิ่มรอบนะครับ ว่าต้องการให้รอบที่1เย็บกี่ฝีเข็ม รอบที่2เย็บกี่ฝีเข็มนะครับ ด้านหลังก็จะเป็นจำนวนของฝีเข็มนะครับ ส่วนปุ่มต่อมานะครับ ก็จะเป็นโหมดวิ่งสี่เหลี่ยมนะครับ ก็จะอยู่ที่ปุ่มนี้นะครับ โหมดนี้ก็จะสามารถเพิ่มลดฝีเข็มได้เช่นกันนะครับ ส่วนปุ่มนี้ก็จะสามารถกดเพื่อไปหามุมต่อไปนะครับ เพื่อต้องการให้เย็บเป็นสี่เหลี่ยมนะครับ ส่วนฝีเข็มเราก็จะสามารถเพิ่มลดได้เช่นกันนะครับ ส่วนปุ่มต่อมานะครับ ก็จะเป็นปุ่มสโลว์นะครับ ปุ่มนี้เมื่อเราเริ่มเย็บครั้งที่1นะครับจักรจะวิ่งในรอบช้านะครับ หลังจากที่ครบจำนวนฝีเข็มที่เราตั้งไว้นะครับจักรก็จะวิ่งในความเร็วที่เราตั้งไว้ที่หน้าจออีกรอบหนึ่งนะครับ เมื่อเริ่มเย็บ3ฝีเข็มแรกนะครับจักรก็จะวิ่งในรอบต่ำนะครับหลังจากนั้นก็จะเป็นความเร็วที่เราตั้งไว้ที่หน้าจอนะครับ ส่วนปุ่มต่อมานะครับก็จะเป็นการหยุดของตำแหน่งเข็มนะครับ ปุ่มนี้ก็จะสามารถให้เราเลือกนะครับว่าหยุดแล้วเข็มปักหรือว่าหยุดแล้วเข็มขึ้นนะครับ ในกรณีที่เรากดเข้ามาแล้วไฟเขียวขึ้นโชว์ตรงนี้นะครับหยุดแล้วเข็มจะขึ้นนะครับ เวลาหยุดแล้วเข็มจะขึ้นนะครับในกรณีที่เรากดเข้ามาแล้วไฟเขียวขึ้นโชว์บนปุ่มนะครับ หรือว่าเราต้องการให้หยุดแล้วเข็มปักนะครับให้เรากดเข้ามาตรงปุ่มเดิมนะครับให้ไฟเขียวหายไป หยุดแล้วเข็มจะปักนะครับ กดส้นแล้วเข็มจะขึ้นพร้อมตัดนะครับ ส่วนปุ่มต่อมานะครับก็จะเป็นปุ่มกรรไกรนะครับตัวนี้ก็จะสามารถเปิดปิดการใช้งานของระบบตัดเส้นได้เช่นกันนะครับ กดเข้ามาหนึ่งครั้งไฟเขียวหายไปนะครับระบบตัดก็จะไม่ทำงานนะครับหรือว่าเราต้องการให้กลับมาตัดเหมือนเดิมนะครับกดเข้ามาอีกหนึ่งครั้งให้ไฟเขียวขึ้นอย่างนี้นะครับระบบตัดก็จะทำงาน ก็จะเป็นระบบการทำงานของการตัดเส้นได้นะครับกดส้นแล้วเข็มจะตัดนะครับด้านหน้าของตัวจักรนะครับก็จะมีปุ่มย้ำสวิตช์อยู่หนึ่งปุ่มนะครับ ปุ่มนี้ก็จะเป็นปุ่มย้ำไฟฟ้านะครับ ก็จะสะดวกสบายในการย้ำขึ้นมานะครับในการใช้งาน ส่วนคุณสมบัติพิเศษของจักรไฮลิทนะครับรุ่น GC 20638-D นะครับก็จะเป็นจักร2เข็มนะครับหรือว่าจักรเข็มคู่นะครับตัวนี้ก็จะสามารถยกเข็มได้นะครับทั้งซ้ายและขวาตามที่เราต้องการให้ยกเข็มนะครับเพื่อการเข้ามุมนะครับ หลังจากที่เข็มยกแล้วนะครับแล้วเข้ามุมเสร็จแล้วให้เรากดปล่อยนะครับ เพื่อให้เข็มวิ่งลงมา2เข็มเหมือนเดิมนะครับ ก็จะเป็นในลักษณะแบบนี้นะครับในการเข้ามุม ก็จะจบวิธีการใช้งานจักรเย็บเข็มคู่ LU ทรงมิตซูของไฮดิตนะครับรุ่น GC 20638-D แค่เพียงเท่านี้ขอบคุณครับ